ตอนนี้นะคะแอลก็อยู่ที่ไหนนะคะ ก็ไม่รู้ไปไหนกันแอลอยู่ไทยอยู่ที่หลังบ้านนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าวันนี้ในยุคโควิดว่าแอลทำอะไรบ้าง ให้สนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
คำเตือน เด็กผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่น่าหลงใหลดูสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำดูคลิปดูอยู่บ้างนะจ๊ะ ถ้าอย่าลืมกดไลค์ไปดูคลิปกันจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Ratchadaporn Channel นะคะ ตอนนี้นะคะแอลก็อยู่ที่ไหนนะคะ ก็ไม่รู้ไปไหนกันว่าแอลอยู่ไทยอยู่ที่หลังบ้านนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าวันนี้ในยุคโควิดว่าแอลทำอะไรบ้าง ก็อยู่บ้านสบายๆนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้วันพุธแล้วนะคะ ตอนเย็นนี้เจอกันสักบ่ายสามโมงว่าน้องแอลว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะให้ให้สนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ดูอยู่นะคะ อย่าลืมมากดไลค์กด subscribe ให้กับแอลนะคะ และที่สำคัญก็ไปติดตามเอ่อ Facebook และ ไอ จี นะคะ อย่าให้ใครก็ละแอดก็ท้าแชร์มานะคะ ตามว่าตามสัญญาคำขอกันนะคะ ว่าแอลว่าจะทำอะไรที่นี่อยู่หลังบ้านนั้น ตรงนี้จะเป็นมะละกอดูสิมะละกอนะ เนี่ยไหม ใบนี่ค่อนข้างเหี่ยวแห้งเลยนะ สามารถจะเด็ดได้นะคะ ใบแห้งแบบนี้ อุ้ย ใบแห้งแบบนี้ อุ้ย ใบแห้งแบบนี้ อุ้ย เด็ดได้ เอาสามารถเอาไว้ไปเล่นได้นะคะ นี่การ ปกติที่เป็นทำงานบ้านทุกวันตลอดมากเหนื่อยลำบากจริงๆนะคะ เอานี้สามารถเอาไว้ไปเล่นได้แล้วก็เอาเล่นเต้นเป็นเองนะคะ ดูออกโอเคค่ะ อันนี้ไทยเราสบายอยู่อยู่หลังบ้านแห่งนี้นะคะ นี่วันพุธแล้วก็จะแค่ไหนแล้วจะมาคลายเครียดกันหน่อยนะ เดี๋ยวมาเจอ ตรงนี้อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะที่ แอล ยู ที่ถ่ายหลังบ้านอีกทีนึงนะคะ แล้วจะบอกเลยว่าดูที่หญ้าเลย โอ้ยเรียบอยู่ดูดูสิให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยทัดหญ้าเรียบดีนะคะแบบอะไรอะค่ะ เออ สวยสุดจริง อันนี้ถัดหญ้า เออ มันจะไหนๆก็ตามเนาะ เนี่ยนะคะอยู่ที่หลังบ้านนะจะมีตรงหญ้านี่ผัดตั้งแต่เอออาทิตย์ก่อนนะนี่เห็นไหมอยากจะให้เพื่อนๆดูสิเนี่ยผัดหญ้าพื้นเรียบดีมากเลยนะเดี๋ยวจะมาคลายเครียดเต้นออกกำลังกายในช่วงบ่ายสามนี้นะเราจะมากันค่ะ มาเต้นออกกำลังกายกัน
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say la, listen, love me, la, listen, love me.
Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude. 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
โอเค ตอนนี้ก็แล้วแอลจะเต้นคลายเครียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า เต้นนี่สุดยอดมากเพลงอลิสาใช่ไหมคะ นึกถึงเพลงของลิซ่าซิงเกิลเดียวนะ เพลงอลิสายังไม่ได้ฟังก็ไปฟังกันได้นะคะ เพราะว่าชอบเต้นขนาดนี้เต้นไม่ค่อยได้ ตอนนี้ก็ดูได้จริง มากค่ะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวไปติดตามอยู่ในห้องไปดีกว่าค่ะ ไปเข้าในบ้านกัน โอเคค่ะ วันนี้ก็แอลมาอยู่ที่ในห้องของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาทำอะไรกันอยู่ในห้องนี้อ่ะก็จะเป็นเอ่อพวกขนมมันจะมารีวิวกิน <laughs> ขนมจะแอลกินไปประมาณสักชิ้นเนาะ ขนมสับปะรดนะคะ กินก็กินเองไปซื้อเองได้เลยนะที่ร้านค้าก็ได้เนาะ แล้วก็จะมี น้ำดื่มแอบมากิน <laughs> มากินในห้อง เนี่ยค่ะ แล้วจะดื่มร่างกายให้มันสดชื่นน้ำเย็นนะคะจะแช่ตู้ได้ ก็จะดื่มเลยนะ กินขนมต่อ โอเค รสชาติยังดีนะ เป็นรสชาติของตัวสับปะรด แบบเนี้ยรสชาติหวานมากเลยของสับปะรดอะเกินไปนะ เพราะว่ากินขนมมันจะใส่เข้ากันเลยสับปะรดดีมากค่ะดื่มน้ำต่อเถอะ ดื่มน้ำต่อ กินแค่นี้ก็พอแล้ว กินตั้งแต่สองชิ้น โอเคค่ะ ได้กิน ว่างๆกินขนมกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำนี่น้ำเนี้ยจะละลายน้ำเปล่าแล้วนะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปดู เกี่ยวกับเอ่อทำงานหลายอย่างนี้ก็จะเป็นยังไง แล้วก็จะไปเจอกันนะคะ มากัน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ตรงแขวนเสื้อผ้านะคะ ทุกคน ก็จะจะได้อาบน้ำกันนะคะ ว่าจะได้หยิบเสื้อผ้าไหนก็ดีเนาะ เสื้อผ้าโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ ค่อนข้าง เยอะที่สุดเลยนะคะ โอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็จะไปได้อาบน้ำกันนะคะทุกคน จะมาตามดูกันนะ ก็จะได้หยิบเสื้อผ้าแบบนี้สวยนี่ใส่แบบนี้ก็อยู่บ้านสบายๆชิวๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ หากางเกงไม่มีนะกางเกงก็ยังไม่มีเนาะเดี๋ยวจะพัดไปเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวจะได้เสร็จแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ กันอีกเนาะ ตาดาเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้ไปอาบน้ำมาแล้วนะคะ ลุคเสื้อผ้า สวยๆเลยนะคะ เป็นลุคเสื้อผ้าสวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห สีสันนี้เนาะทุกคนคะ ว่าแบบนี้มันสวยเท่ขนาดไหนวะอยู่บ้านชิวๆแบบนี้เหรอ ใช่สิ อ่ะเดี๋ยวก็จะมาเจอกันอีกนะคะเจอกันบ้านกันนะคะทุกคน มา โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมากวาดบ้านกันนะคะ ว่าสังเกตนี้จะเป็นแบบนี้นี่เองก็จะไปกวาดบ้านกันค่ะ เดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะมากวาดไปเรื่อยๆเลยนะคะ มาเสร็จขั้นตอนการ จะจบคลิปแล้วนะมากันเลยค่ะทุกคน เย้ เรียบร้อยนะคะ มีเวลาการทำงานบ้านยุคโควิดแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้ก็มาอยู่ที่ในห้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จบกันไปนะคะ ว่าที่แอลอยากทำคลิปอะไรกันบ้างอย่าลืมมาบอกคอมเมนต์อยู่ใต้ล่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ตามคำขอตอบกลับได้เลยนะคะ และจบกันไปที่มายุคโควิดนี้สะดวกสบายขึ้นนะคะสำหรับชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด subscribe อยู่ด้านล่างนะคะ ก่อนว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าต่อไปอย่าทำงานคลิปแอลไม่ได้ถ่ายคลิปมาตั้งแต่สามสัปดาห์แล้วนะคะสามสัปดาห์แล้วไล่ๆเอ้ยทำคลิปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย